แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปัง
แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังผมจำได้
แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปัง
แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังผมจำได้ แป้ง อันนี้ต้องคลุกด้วยกัน เฮ้ยแต่มัน ไอเชี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้คลุกด้วยกันนี่หว่า
เฮ้ยเสร็จแล้วข้าวผัด น่ากินมาก
เฮ้ยดูสวยงามเหมือนกันนะเนี่ยใส่ซอสนิดนึงป่ะใส่ซอสนิดนึงป่ะ
ไหนอะใส่จานอยู่ไหน เออว่ะซอสไม่ใส่ไปยัง
ใส่นิดนึง
ใส่ซอสผัด
เออ
อุ้ยกลิ่นดีมากเลยว่ะ ใส่จานอาจารย์
เฮ้ยจัดจานแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวมึงมาจัดต่อไง เดี๋ยวถ้วยโปะไง มันได้สวยๆไง
ไข่ชุบไข่เสร็จปุ๊บไปที่แป้งปึ๊บ
นั่นแหละแล้วก็กลับมาไข่
ปึ๊บ แล้วไข่
แล้วก็คราวนี้ไปนู่น
แล้วก็เกล็ดขนมปัง
เฮ้ยไม่ใช่พี่ เฮ้ยไม่ใช่พี่ พี่ลืมใส่ไส้ไปก่อนพี่ลืมใส่ไส้ไปก่อน
อ่า โอ้โห แล้วยังเลอะเลย